สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวัน เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันเลยนะครับ ซึ่งมีรายงานจากสื่อชื่อดังอย่าง The Guardian นะครับ The Guardian เนี่ยก็เป็นสื่ออังกฤษชื่อดังเลยนะเชื่อถือได้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แล้วก็นักข่าวที่เล่นกันออกมาเนี่ยก็เป็นนักข่าวที่มักจะเล่นข่าวแมนยูเป็นประจำด้วยนะครับ ซึ่ง The Guardian เนี่ยได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ย ได้มีการเล็งนักเตะไว้ถึงสี่รายนะครับ ซึ่งมีใครบ้างนะครับ list รายชื่อเนี่ยนะครับทางแมนยูเนี่ยได้มีการ list รายชื่อไว้ก็คือกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็เจดอนซานโชแนวรุกที่แมนยูต้องการอยู่แล้วนะครับ รายที่สามครับเป็นดีแคนไรท์นะฮะ แล้วก็รายที่สี่เป็นปาตอเรสในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางนะครับนี่คือสี่ list รายชื่อที่แมนยูต้องการดึงเข้ามา ยกระดับหรือว่าเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าใครเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับคือตอนเนี้ย เดอะการ์เดียนบอกว่าเป็นเจดอนซานโชอยู่แล้วนะครับที่ แมนยูจริงจังมากที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นเป้าหมายแรกเลยนะครับ ส่วนในรายของแฮร์รี่เคนนะครับคือแมนยูก็สนใจจริงๆครับเกี่ยวกับดีลการคว้าตัวแฮร์รี่เคนแต่ แมนยูก็รับสภาพนะว่า ถึงแม้ว่าจะชอบแค่ไหนนะครับต้องการแค่ไหนแต่ว่าการไป แย่งตัวกับทางซิตี้หรือไปเจรจากับสเปอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากไปนะครับ ส่วนดิแคนไรท์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจด้วยครับแมนยูก็สนใจที่จะเพิ่มเติมระดับ มิดฟิลด์ตัวกลางให้มันมีความแน่นหนากว่านี้ครับ ดิแคนไรท์ทำผลงานได้ดีทางเวสต์แฮมนะครับแต่ปัญหาก็คือดิแคนไรท์เนี่ยมีการตั้งราคาค่าตัวไว้สูงเช่นเดียวกันครับอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้ประมาณแปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ประมาณนั้นครับ ส่วนกรณีของเปาตาเรสนะฮะซึ่งเป็นแนวรับของ บี อาร์ เอล รายนี้ก็ มีโอกาสคว้าตัวได้นะครับเพราะว่าทางเปาตาเรสเนี่ย มีค่าฉีกสัญญาที่แมนยูน่าจะพร้อมจ่ายแล้วก็น่าจะจ่ายไหวนะครับซึ่งเปาตาเรสเนี่ยกระแสเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเบียดกับวารานอยู่นะครับถ้าเกิด วารานไม่ได้ก็จะเป็นเปาตอเรสนี่แหละที่เราได้เห็นฝีเท้ากันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วในยูโรปาลีกนัดชิงนะครับแล้วก็ค่าตัวอะไรต่างๆก็ตรงกับแมนยูต้องการหมดเลยนะครับ คือเอาง่ายๆว่าสี่คนเนี้ยนะครับคนที่มองถึงความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นเปาตอเรสกับเจดอนซานโชนะครับ แพงไหมก็แพงแหละฮะแต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าเดคันไรท์แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ ซึ่งสี่คนนี้ว่ากันว่าแมนยูอาจจะ มีการใช้งบประมาณประมาณสามร้อยล้านปอนด์ได้ นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้โอเล่กำลัง เร่งเร้าบอร์ดบริหารให้มีการอนุมัติงบ ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์อัพนะฮะหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสามร้อยล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็หลังจากที่ไปแป๊กนะฮะในศึกยูโรปาลีกนะครับนัดชิงมาก็ขอ เรื่องของการเสริมทัพให้มันมีความ แน่นหนากว่านี้ให้มันมีสมดุลมากกว่านี้ให้มันมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้จะดีกว่านะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับที่น่าสนใจ ตามรายงานของ The Guardian นะครับก็เชื่อถือได้ในระดับ เยอะหน่อยนะครับสำหรับผมเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาดูบทวิเคราะห์ของริโอเฟร์นานนะครับตำนานแนวรับของแมนยูนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยก็เป็นได้เพียงแค่พระรองนะครับในศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกไปนะครับ ซึ่งริโอเฟร์นานเนี่ยได้มีการแนะนำนะฮะสโมสรเก่าว่าไปซื้อนักเตะเข้ามาสองรายเน้นๆนะครับจริงๆเนี่ยเขาบอกมาสี่รายแต่ว่าเอาเน้นๆเนี่ยสองรายนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงแนวรับครับ แนวรับเนี่ยริโอเนี่ยบอกว่าจะเป็นมากินยอสก็ได้นะครับของเปเชหรือว่าวารานก็ได้เพราะว่าทั้งคู่มีประสบการณ์แบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ตอบโจทย์สำหรับแมนยูที่สุดนะครับ แต่คนที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจที่สุดครับก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง อย่างดีแคนไรท์แมนยูควรเซ็นเงินเข้ามา รวมทั้งแนวรุกอย่างจาดอนซานโช แมนยูก็ควรเซ็นเงินเข้ามาด้วยนะครับแต่พอเซ็นเข้ามาแล้วนะครับแมนยูก็ต้องจัดแจง นักเตะให้ดีหน่อยนะเพราะว่า มันก็ต้องมีใครบางคนที่จะต้องไปนั่งสำรองนะครับหมายถึงตัวจริงณปัจจุบันเนี่ยอาจจะ ไปนั่งสำรองถ้าเกิดนักเตะรายใหม่เข้ามาก็อยู่ที่การจัดแจงของทางโอเล่นั่นแหละนะครับก็นี่คือสิ่งที่ริโอเฟร์นาน แนะนำโอเล่แล้วก็แมนยูนะครับว่าให้ไปซื้อมาซะนะครับ ส่วนน้องๆอื่นนะครับมีรายงานจากสกายปอร์ตนะครับก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับในดีลของจาดอนซานโชมานะครับ ซึ่งล่าสุดครับสกายปอร์ตบอกว่าตอนนี้แมนยูยังคงเจรจากับตัวแทนของเจดอนซานโชแบบต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อตัวนักเตะรายนี้มาเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ดูแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ปลายทางของเจดอนซานโชเนี่ย ก็น่าจะเป็น Manchester United มากที่สุด มากกว่าทีมอื่นๆนะครับที่มีข่าว คือจริงๆแล้วมันมีหลายทีมนะครับที่ให้ความสนใจซานโชแต่ว่าแมนยูเนี่ยน่าจะเป็น ปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดมากกว่าทีมอื่นๆนะฮะ ส่วนเงื่อนไขระหว่างนักเตะกับสโมสรแมนยูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นักเตะก็ต้องการย้ายมาแมนยูแมนยูก็โอเคเกี่ยวกับเงื่อนไขตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ปัญหาเดียวนะครับก็คือตอนนี้ดอร์ทมุนด์กำลัง รอรับฟังข้อเสนอจากแมนยูอยู่นะครับว่าแมนยูจะยื่นมาเท่าไหร่ ยื่นมาตามที่พวกเขาต้องการหรือเปล่านะครับซึ่งราคาค่าตัวแน่นอนครับสกายปอร์ตก็รายงานกับเหมือนกับ tier หนึ่งคนอื่นๆนั่นแหละว่า ราคาค่าตัวเนี่ยมันลดลงมานะครับจากหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์นะครับเป็นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับในช่วงซัมเมอร์นี้เอากลมๆก็ ประมาณแปดสิบล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็อยู่ที่แมนยูแหละในเรื่องนี้ครับว่าจะยอมจ่ายในราคานี้ไหมนะครับแต่เรื่องอื่นๆนะครับก็น่าจะเคลียร์กันแล้วแหละนะครับในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัว แมนยูก็คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของความต้องการของทางนักเตะก็คุยกันเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่ค่าตัวเท่านั้นครับถ้ายอมจ่ายก็น่าจะ มีการสรุปกันได้ในเร็วๆนี้นะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งเพิ่มเติมนะครับเอามาเน้นย้ำกันว่ามันมีการติดต่อจริงๆก็คือโรมาโน่นะครับโรมาโน่ tier หนึ่งเลยนะฮะเขาก็บอกว่า ถ้าถามนะว่าตอนนี้ แมนยูมีการติดต่อ กับทางคนรอบตัวหรือว่าตัวแทนของซานโชจริงๆไหมโรมาโน่ยืนยันชัดเจนครับว่า ทางแมนยูติดต่อจริงนะครับแล้วก็สนใจจริงเรื่องนี้เราทราบกันดีนะครับนี่คือกระแสยืนยันแบบ สื่อชื่อดังจากสกายปอร์ตนะครับแล้วก็โรมาโน่ tier หนึ่งชื่อดังเอามาการันตีเกี่ยวกับ ความคืบหน้าของดีลจาดอนซานโชอย่างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นกันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของวารานกันหน่อยนะครับ วารานมีอะไรน่าสนใจครับวารานเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับก็ได้ออกมาตอบเกี่ยวกับอนาคตนั่นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมในสโมสรก็จบไปแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์อีกครั้งเกี่ยวกับอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับจะย้ายไหมนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็ ยังแสดงความคิดเห็นหรือว่าให้สัมภาษณ์ที่ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยขอโฟกัสเกี่ยวกับ ทีมชาติก่อนนะครับเพราะว่ายังมีโปรแกรมทีมชาติอยู่นะครับก็อาจจะลากยาวไปจนจบช่วงโปรแกรมทีมชาตินั่นแหละถึงจะได้คำตอบว่า วารานจะย้ายหรือไม่ย้ายนะครับหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้กระแสข่าว ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ทาง Real Madrid ก็พยายามรั้งวารานให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับแต่ถ้ารั้งไม่ได้ก็มีปลายทางก็คือพวกนี้แหละพวก พี เอส จี พวกแมนยูนี่แหละที่พร้อมติดต่อมาอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยข่าวแมนยูเนี่ยมันจะโยงไปที่เปาโตเรสมากกว่าที่จะเป็นวารานละ นะครับก็ไม่ได้ตัดชื่อวารานนะแต่ว่าข่าวเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าข่าวมันน้อยลงไป มากกว่าช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของวารานด้วยว่ายังตอบอะไรไม่ได้ขอโฟกัสเกี่ยวกับทีมชาติฝรั่งเศสก่อนนะครับ ส่วนรายงานจากเดอะมิลเลอร์เป็นข่าว gossip ครับข่าวนี้นะครับ เดอะมิลเลอร์มีการการันตีครับว่าคนที่น่าจะไปในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นเดวิด เดเคอามากกว่าที่จะเป็นดีเนลสันนะครับ ส่วนดีโน่นะครับก็ตอนนี้มีการการันตีว่าน่าจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งอย่างเป็นทางการในช่วงซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนนะครับนะนั่นคือสิ่งที่เดอะมิลเลอร์การันตีกันออกมาแต่ถ้าเอาแบบตามข่าวดังๆนะสื่อดังๆพวก tier หนึ่งเนี่ยนะครับพวกแบบสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยเขายังไม่สามารถการันตีได้นะครับส่วนใหญ่จะมองว่าตอนนี้เดี๋ยวแมนยูจะประชุมกันก่อนนะครับว่าจะมีอะไรอย่างไรต่อไปนะครับแต่มิลเลอร์ก็การันตีไว้ก่อนนะครับว่าเอ่อเดวิด เดเคอาไปแน่นะครับส่วนดีโน่จะอยู่นะครับนะ โอเคประมาณนี้นี่คือรายงานในเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับรอติดตามกันถ้าเอาฟังข่าว gossip เนี่ยก็ตามนี้ก็ได้แต่ถ้าเอาแบบเชื่อถือได้สูงเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เดอะมิลเลอร์ครับเล่นข่าวกันออกมาเป็นข่าว gossip นะฮะก็มีการเล่นสวนกระแส ทางเดอะการ์เดียนนะครับ เดอะการ์เดียนเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวอย่างที่ผมบอกกันไปว่าก็ทางโอเล่ได้มีการเรียกร้องงบประมาณนะครับในการเสริมทัพแล้วก็ ทางบอร์ดระดับสูงรวมทั้งเจ้าของทีมแมนยูก็เตรียมที่จะเสริมทัพให้โอเล่ในช่วงซัมเมอร์นะครับ แต่ว่าเดอะมิลเลอร์มองว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่น่าจะมีแผนงานแผนการที่จะ ทุ่มเงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าโอเล่จะแป๊กก็ตามแต่ว่าผลงานก็ดีนะนะครับผลงานในลีกก็จบที่สองนะครับ คว้าตั๋ว ยู ซี แอล ได้ด้วยในช่วงซีซั่นหน้านะครับถึงแม้ว่าจะทำได้ดีก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่น่าจะอนุมัติงบให้ ในราคาค่าตัวรวมๆกันแล้วสามร้อยล้านปอนด์นะครับอย่างที่เดอะการ์เดียนเล่นกันออกมานะครับก็ตอนนี้กระแสมันตีกันเดอะการ์เดียนมองว่า งบส่วนนี้ทางตระกูลเกลเซอร์ อนุมัติแน่นอนแต่ว่ามิลเลอร์มองว่าไม่น่าจะอนุมัตินะครับ ถามว่าสามร้อยล้านปอนด์เนี่ยโอ้โหมันก็ยากเหมือนกันนะ นานๆทีเราจะได้เห็นแบบนี้ครับคือ แทบจะไม่เห็นเลยมั้งในราคาสามร้อยล้านปอนด์ที่ ตระกูลเกลเซอร์จะทุ่มให้ในซัมเมอร์เดียวเนี่ยนะฮะมันยากมากๆนะครับ แล้วก็แฮร์รี่เคนอย่างเงี้ยมันก็ปาไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ละ เจดอนซานโชแปดสิบล้านนะครับดีแคนไรท์แปดสิบปาโตเลสประมาณไม่เกินห้าสิบล้าน ก็รวมๆกันแล้วก็ถือว่าเยอะนะแต่ก็อยากให้เป็นแบบนี้อยากให้ซื้อให้ได้แต่ว่า ด้วยสถานการณ์โควิดอีกนะครับด้วยของงบประมาณการเงินที่ตั้งมาเนี่ยมันก็ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่อีกไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หรอกมั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นสี่รายเนี่ยผมคิดว่า ยากมากๆนะครับแล้วก็ผมมองว่าถ้าเอาแบบสุดๆแล้วอ่ะลุ้นกันแบบสุดๆมโนกันแบบสุดๆเนี่ยผมคิดว่าสองรายที่น่าจะได้ ในมุมมองผมล้วนๆนะก็คือซานโชกับปาตอริสนะฮะนี่คือสองรายที่ลุ้นได้แบบสุดๆส่วนดีแคนไรท์เนี่ยเหมือนกับเด็กมันยัง happy กับทางเวสต์แฮมด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ค่าตัวยังสูงด้วยนะครับในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วอีกอย่างคือ มิดฟิลด์ตัวกลางแมนยู ต้องมีการปรับปรุงจริงแต่ยังมีตัวเลือกอยู่ที่มันทับกันหลายคนอยู่นะครับส่วนกองหน้าแฮร์รี่เคนเนี่ยผมคิดว่ากองหน้าควรเสริมจริงๆแต่แฮร์รี่เคนเนี่ยราคามันสูงนะครับ มันสูงมากๆอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยล้านปอนด์แล้วก็อีกอย่าง ผมได้มีการวิเคราะห์กันมาอยู่แล้วนะครับว่า ทางสเปอร์เนี่ยไม่ยอมปล่อยแน่นอนนะครับไม่ยอมปล่อยให้กับคู่แข่งในลีกแน่นอน นะโดยเฉพาะเลวี่ก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของการแบบเข้มเกี่ยวกับการทำดีลอยู่แล้วนะครับ ก็นี่คือมุมมองผมด้วยนะนะครับที่อธิบายกันออกมานะครับส่วน แฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทุ่มงบราวๆสามร้อยล้านปอนด์ทำที่เป็นข่าวเนี่ย จะมีเป็นจริงไหมหรือจะได้ใครไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับไม่ว่ากันนะฮะ นอกจากนี้ครับมีการการันตีจากร็อบดอสันของ อี เอส พี เอ็น นะครับก็เป็นนักข่าวสายแมนเชสเตอร์เหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้โอเล่ได้มีการจัดลำดับความสำคัญในการสัญญาคว้าตัวนักเตะ ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับโดยแผนงานเนี่ย ก็อาจจะมีการทุ่มใน งบประมาณราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับประมาณนั้นนะฮะหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับนั่นคือ รายงานจากร็อบดอสันนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆครับเป็นเรื่องราวของรูเบนเนเวสนะฮะ รูเบนเนเวสเมื่อไม่กี่วันก่อนมีข่าวออกมานะครับว่า วูฟแฮมตันเนี่ยเตรียมปล่อยนักเตะรายนี้นะครับออกจากทีมในราคาค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งมิดฟิลด์รายนี้ มีข่าวโยงว่าเตรียมย้ายไป Liverpool แล้วก็ Manchester United นะครับแต่ว่าล่าสุดครับทางผู้บริหารของวูฟออกมายืนยันครับว่า ทางรูเบนเนเวสยังมีสัญญากับวูฟต่อไปนะครับก็คือไม่ต้องการขายไม่ต้องการปล่อย ตามที่เป็นข่าวนั่นแหละนะครับก็คือจะอยู่กับทีมต่อไป นั่นก็เป็นการสยบข่าวลือการย้ายทีมไปได้เลยนะครับเกี่ยวกับ รูเบนเนเวสจะย้ายไปแมนยูกับ Liverpool ครับทีมใดทีมหนึ่งนะก็ชัดเจนกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่สยบข่าวลือการย้ายทีมนะครับก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดปากนะครับหรือว่าให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะครับว่า เขาเนี่ยยังมีความสุขดีกับทางดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ยังมีสัญญาอีกตั้ง สองถึงสาม ปีนะครับเพราะฉะนั้นตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะไม่ย้ายทีมแน่นอนนะครับก็เป็นการเน้นย้ำ เรื่องของการย้ายทีมแหละว่าจะไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็อย่างที่บอร์ดระดับสูงของดอร์ทมุนด์หลายๆคนให้สัมภาษณ์มานั่นแหละนะฮะว่า ฮาแลนด์จะไม่ย้ายนะครับแต่ในกรณีของซานโชเนี่ยมันแตกต่างนะครับ ส่วนเรื่องราว gossip อื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของคาริดูคูริบารี่ครับมีอะไรน่าสนใจนะฮะ เอ่อกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับว่า คูลิบารี่เนี่ยนะครับเรื่องของอนาคตเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆนะครับซึ่งตอนเนี้ยหลักๆเนี่ยมันก็มีทั้ง พี เอส จี นะครับมีทั้ง Liverpool มีซิตี้มีแมนยูนะครับแต่ว่าข่าวที่ชัดเจนเนี่ยตอนนี้มันมีเพียงแค่แมนยูเท่านั้นนะครับที่ น่าจะมีโอกาสเป็นปลายทางของคูลิบารี่ได้นะครับ ซิตี้เนี่ยคือตอนนี้เขามีแนวรับที่พอใช้งานอยู่แล้วนะครับ Liverpool เพิ่งคว้าตัวโคนาเต้ไปนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีความเป็นไปได้แล้วนะฮะ ส่วนแมนยูเราเนี่ยนะครับต้องการแนวรับที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นแนวรับระดับแบบ เอ่อท็อปเลยตัวท็อปเลยนะครับซึ่ง คูลิบารี่น่าจะตอบโจทย์นะครับในเรื่องของประสบการณ์ก็มีนะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงจนเกินไปนะเพราะว่าค่าตัวลดลงมาแล้วนะครับแต่หนึ่งปัญหาเลยนะครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือค่าตัวไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนก็จริงแต่อายุการใช้งานครับ อายุการใช้งานของคูลิบารี่มันน้อยลงไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ เขาจะเข้าใกล้วัยสามสิบปีแล้วนะครับในช่วงเดือนหน้าเพราะฉะนั้น ซื้อมาก็น่าจะใช้งานได้ไม่นานสักเท่าไหร่แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากมายก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะคูลิบารี่นะครับซื้อมาใช้สักปีสองปีก็ นะก็น่าน่าสนใจเหมือนกันแต่ถ้าเกิดแบบเน้นใช้งานแบบหลายปีก็ไม่น่าจะคุ้มแล้วครับเพราะว่าสามสิบปีก็ น่าจะเป็นช่วงขาลงแล้วนะครับก็ นี่คือรายงานข่าว gossip จาก กาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คูลิบารี่จะย้ายไปแมนยูมากกว่า ทีมอื่นๆนะครับ ส่วนเรื่องราวของซาอูยีเกตนะครับก็มีรายงานข่าว gossip ออกมาจาก อี เอส พี เอ็น นะครับ เขาบอกว่ายูเวนตุสแล้วก็แมนยูเนี่ยเตรียมเปิดศึกนอกสนามนะครับในการคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตมาดริดรายนี้ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ซาอูเองเนี่ยนะครับก็คือมีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากทีมด้วยนะครับซึ่งทิศทางเนี่ยก็น่าจะเป็นสองทีมเนี่ยที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่สุดนะครับส่วนแมนยูเนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงกับซาอูเยเกตมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็ยังมองว่าเป็นข่าวก็สิบจ๋าแหละเพราะว่า คือข่าวมันบ่อยจริงข่าวมันมีมานานจริงแต่ว่า มันไม่ค่อยมีข่าวแบบว่าออกมาจาก tier ดังๆนะครับ หรือว่า tier หนึ่งอ่ะพวกแบบสื่อ ดังๆในอังกฤษอะเล่นกันออกมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบจากฝั่งสเปนมากกว่าที่เล่นข่าว gossip กันออกมา มันก็เลยดูแบบว่าข่าวเยอะแต่ไม่มีความจริงจังอะไรเลยไม่มีข่าวเน้นๆเลยที่เราเชื่อถือได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ